เร็วเร็วไงรีบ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 
เดี๋ยว ให้บอกกันอีกรอบนึง อันนี้ที่เราอยากเขียนอะไรก็ได้ไม่ต้องพูด
เออไม่ต้องพูดนะที่เราไม่ต้องพูด เอา simple ก่อนนะอันนี้ตาแรก simple ก่อน simple ก่อน
นะ
เออ โอ้ย
อะไรของเขา
เขียนเร็ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เขียนเสร็จแล้ว
จอมือแต่มึงนี่นะเว้ย
คนสุดท้ายไม่ใช่กูอ้าวกูนี่หว่า
จำแต่มึงหมึกยักษ์อ่ะ อ้าว
ๆอย่างนี้ดิ
โคตรแย่เลยว่ะริว
มันไม่มีอันนี้เหรออ๋อ ดูไงวะ อันนี้อ่ะ อ่า ตุ้งเชตุ้งตุ้งตุ้งเช
เรียกได้ว่า ระดับอาร์ตตัวพ่อครับ
มันไงวะ อันนี้อ่ะ
ยิงจะชวนอะไรคุยกันก็ได้นะระหว่างเนี้ย
อืม
แต่แม่งแบบไม่มีใครคุยกันเลยซีเรียสขนาดนั้นเชียวเหรอ มึง
จริงจังไงจริงจัง
artist ขนาดนั้นเลยอ่ะ
จริง จริงมาขยายรูปได้ไหมไม่ได้โอเคชัดเจนกลับไงวะ
ไม่ได้ มีปุ่มอยู่ทางขวานี่มีปุ่มอยู่ทางขวามี
เอาก็กลับไงอ่ะ
ปุ่ม
ปุ่มทางขวา
โอ้เหมือนเดิม เนี่ยคุกปุ่มอันเดิมมาเถอะ
ศิลปะบวก 10
ดู เขาหัวเราะดิ
พูดเลยนะศิลปะบวก10 ของกู
เฮ้ยน่ารักดีนะทุกคน
เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ
นี่ไง
กูแก่เท่าไหร่นั่นแหละ
พูดเลยศิลปะบวก10
รู้เหรอ
อืม ง่ายๆคือ
ไงวะ
มันจะเหมือนมีสามคนคนหนึงคือคนส่งอีกคนนึงก็คือคนวาดแล้วอีกคนอุ้ย
พิมพ์ได้แต่
โอ้โห
อืม
อันนี้คืออะไร
อ้าวทำไมมีต่อ
มันคืออะไรวะเนี่ย
เอ้ยเขาไม่รู้เธออะไรก็ไม่รู้เขาไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรเลย
เธอเขาไม่รู้จักไหมเขาไม่รู้จัก อะไรไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ผมไม่ใช่เขา
โอ้ยอ่ะ
คืออะไรวะเนี่ย
เขาเขียนชื่อมันลงไปเดิม
คืออะไรวะเนี่ย ไอคนที่ให้ไอ้นี่มาคืออะไรวะเนี่ย
เธอเขาไม่รู้จักหรอก อ้าวเขาไม่รู้จักจริง
กูไม่รู้จัก ก็งง
มันลบเป็นลบไม่เป็นอะลบอย่างนี้
เดี๋ยวกัน
อันนี้ไงมียังลบเธอไม่พูดว่ามียังลบ
ก็เดิมไม่ได้ถามเป็นกายพูด
แล้วมันคืออะไรอ่ะไม่รู้จักแล้วทำยังไง
กูอ่านจิตเพื่อนกูออกไปมั้ย ไม่ได้ละอยู่
หมึกยักษ์
อยาก
โอเค
อืม
ไอ้ริวาด
อ
เอ้ยื
มถูกต้องถูกต้อง
อาโกะ
แล้วดู แล้วดูที่กูตอบ
คืออ้าวจริง
ก็ได้อยู่นะหมึกแค่หมึกยักษ์
อ้า
ไม่รู้จักขาเคน
ไอ้นี่มีภาษาอังกฤษมาคนนึกว่าตัวละครในอนิเมะ
ดราเคนนะ
บอกแล้ว
กอริลล่า โอ้ทำไมทุกคนถึงมี
เนี่ย
เหมือนกูกันจัง
ครับ
ซีซ่า
ไอ้
โอ้ย ตัวอะไรเนี่ยซีซ่าเนี่ย มันตัวอะไรเนี่ย
ไก่ที่กูว่าก็ไอ้ไก่ในโปรไฟล์เนี่ย งงอะงงอะรู้คือตัวอะไร
ว่างอะ
ไม่รู้ตัวอะไร ก็รู้แหละไอ้เหี้ยแต่กูแค่ว่าจะว่าแบบ
ไดโนเสาร์ แล้วดูนี่แล้วดู
เดี๋ยวไดโนเสาร์ โอเคโอเค
ไดโนซีเลติก
ซีแลคติกนี่กูจะบอกกูไป search Google มาเลย
ไดโนซีแลคติก
ไอ้หัวเราะดิไอ้เหี้ยกูไป
ไม่คือไม่รู้
search มามันเป็นสวนน้ำจริงๆนุ้ย กูไป search มาจริงๆนะ
แปลความหมายว่ะแปลความหมายอะไรเหี้ย
นี่อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายใครวาดวะเนี่ย
จากที่ กูเอ้ยไม่ใช่
พี่ไอ้ว่าปะ
เฮ้ยวาดรูปสวยทำไมไม่วาดจานก่อนแล้วค่อยวาดปลา
โอ้โห กูไม่ได้เลยกูไม่ได้เลย
เนี่ย easy
เฮ้ยปลาทูถูกว่ะไอ้เบี้ยที่คนนี้ได้ตอบโจทย์
กูไม่ได้เลย
ปลาทู
แล้วปลาทูมันแบบ Among Us มากเลยอะ อ่ะเข้าใจวิธีการเล่นแล้วใช่ปะเข้าใจวิธีการเล่นแล้ว ฮะ
ใครมันคิดวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ริวแน่นอนเลยอะ
อะไร
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
วันเนี่ย
แม่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
พอเวลา
อะไร
พอเวลาสั้นลงทุกคนคือเอ
เขียนไงวะ เนี่ยเหรอ เขียนไงอ่ะ
อะไรวะนี่เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยได้อยู่อันนี้เฮ้ยอันนี้ง่ายอยู่
เฮ้ย อันนี้
กูจะไม่ กูจะไม่อะไรนะแต่ว่าพอเออเนอะ
เออ
ไม่ใช่ความผิดกูละกูบอกให้ไม่ใช่ความผิดกูละ
โอ้ยอันนี้ก่อน
โอ้ยเจอคนแรกด้วยแม่สุดยอดเลย
โอ้ไม่ทัน
นะ
ถึงเวลาละ
ไม่ทัน
เหี้ยเลย
ทุกคน
อีกแล้วอ่ะ
ถึงเวลาละ มาดูกันนะครับใครจะเป็น the best of ศิลปะ พี่กายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แกเอาเรื่องอยู่
เดี๋ยวไปดูกู
นักกีฬาใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงดีครับดีดีดี
อืม
โอ้โห ไอโอ้อิมแพคมึงใหญ่มาก
นักกีฬาไม่ใช่ดิเขาไม่ใช่นักกีฬา
เนื้อ
ง่าย
เอ้ยโอ้ดี
โอ้โหโคตรดีแล้วทำไมมันถึงเป็นเนื้อหมาน่ะ
ลบยกมาได้ยัง
ก็มันเขียนนกยุงอ่ะมึงดูมันเขียนดิมันเขียนนกยุงไม่ใช่นกยุง
จริงจะตอบเนื้อเว้ยแต่กูไม่เอาดีกว่า
แล้วมันคือเนื้ออะไรอ่ะเนื้อหมูอ่ะนั่นหมูใช่ไหม น่ารักหมูแต่วันหลังวาดเป็นสีชมพูนะลูกนะ
เอาไม่โหลด
เมื่อกี้หมู
อ้าวไม่โหลด
กูไม่ได้กด
เราเป็นวัวเราเป็นควาย
พัดลม
พัดลม
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นไอเดียแบบง่ายสุดแล้ว <coughs> นี่ดู
ไม่ได้แต่ว่า
ฮาด้วยนะพัดลมฮาที่ไม่ใช่ฮาตาลิแต่เป็นฮา
เขียนไม่ทันเนี่ย
แล้วดู
ไม่มีที่เขียนด้วย ก็ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แย่
กูเข้าใจกายกูเข้าใจ
เบสิกสุด
เนี่ย อันนี้ก็คืออะไร
จะเขียนเจ็บแต่ไม่เขียนประวัติไม่ทัน
ๆแล้วดูคุณตอบ
จะเขียนเท่าไหร่
กู
คือว่า เอมี
เอ้ยกูขอรอบเนี้ยขอแบบ epic epic ได้ไหม
ขอช้าๆได้ปะ
ไม่ทันแล้ว
สัตว์เอ้ย
ขอ epic epic ก็ต้อง
เป็นอะไรเดียว อืม
อะไรอีปิกวะ
เสร็จละชิว กูว่าไอ้ริวแม่งเขียนเสร็จคนแรกเลย
ใช่กูเดี๋ยวคนแรกเลย
ผมได้จริงๆ
ไม่ออก
หมดแล้วหมดแล้วพี่ไอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวด้วยกัน
เห็นไปแล้วอะไรวะ
อืม
เราจะว่ายังไงอ่ะ
อืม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 
อ่ะย่ำย่ำย่ำงาม มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ งดงด
ของผมง่ายเลย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ
ไม่รู้ว่านึกไม่ออกแล้วอะยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
เอ้ย
เฮ้ยเวลาอุ้ย
เอ้ย อะไรอะ
ดีอันนี้ดีมากเวอร์
โอ้ไม่รู้อะ
ใครวาดวะไอ้กายวาดแน่เลยแต่เนี้ย <laughs> กูว่าใช่กูว่าใช่เชื่อเลย จะมองมุมนึงมันก็เป็นสัตว์จะมองมุมนึงเพ่งเหมือนดอกไม้
อะไรอะ
โอ๊ยทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
อะไรวะ
รับไม่ได้
วาดอะไรวะอยากเห็นเลยอะ
รับไม่ได้ทำไมเป็นคนแบบนี้ ใครคิดให้รู้นะ
แย่แล้วกูหรือเปล่านะ ไม่ใช่ไม่น่าใช่น่าจะ <laughs> ไอ้เกียริวชัวร์เลย แต่เราจะไม่ว่าร้ายคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานหรอกนะเพราะมันไม่เฟี้ยวยังไง
ตึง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 
อุ้ย เห็นแค่นี้ก็หิวแล้ว
ไม่อยากว่าตอนนี้อ่ะ
งงเงมีเด็กงงเงนะครับ
ไม่สนใจ
คือมัน
แย่แล้วเขาแย่แล้ว
ไม่อยากว่าอันนี้ มันแย่ ไม่เอาอันนี้อะ
ไอ้เหี้ยริวแบบสำเร็จแล้วอ่ะกูทำสำเร็จแล้วอ่ะ
ไม่ได้
เสร็จแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ผมชิวมาก กูเหี้ยแล้วมันยังไม่นี่เลยวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยกูเรียบร้อยไหม
เฮ้ยเกือบไม่ทัน
Let's see Let's see
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน
นี่
ก็อดซิลล่า
ราชสุดาสยามบรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระ
เหมือนมาก
นอ
ราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
อ่า
ที่จังหวัดนครพนม
ถูกต้องดีมากดีมากแหม่สุดยอดจริง
ผ่องศรีอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์
กูมาแกงชัด
ๆก็กาซิล่ากาซิล่าเด็กเห็นก็เข้าใจว่ากาซิล่า
14
สภาพแบบพอใจมากไอ้เหี้ยสภาพแบบพอใจมาก
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นี่ ไอ้กายเป็นคนพิมพ์
ๆเปล่า
เสด็จออกณวังสระปทุม
เพื่อเอาอะไรง่ายๆอ่ะ
ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์
นี่ไง อ๋อ
อำเภอตาคงจังหวัดนครพนม
อยู่
ซึ่งทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนนี้ครั้งที่ 6และติดตามชมงานในโครงการของโรงเรียน
กู
โคตรแย่ไอ้ดูโคตรแย่
ที่1 ครั้งที่ 19
ริวแม่งแบบคนชั่วช้าสารเลวอ่ะ
โอกาสนี้ทรง กราบบังคมทูลรายงานข้อมูลพื้นฐานและผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริที่ประสบผลสำเร็จดี
เกี่ยวไอ้จอมชนะ เชื่อหมด
ปัจจุบันมีหมู่บ้านในเขตบริการ
ขอโทษ
เฮ้ย
5 หมู่บ้านได้แก่
ไออันเนี้ยพี่ไอไม่ผิดเลยนะพี่ไอไม่ผิดพี่ไอแม่งแบบทำดีสุดแล้วเว้ย
บ้าน คมบ้านหนองม่ง บ้านดอนเตยและบ้านนาดี ในโครงการแสดง งาน
เออ
นักศึกษาอนุบาล ศึกษาปีที่ 6รวม
บอกอื่นนะลูก
กูขอ epic แต่กูไม่ได้ขอ epic ขนาดนี้ กูขอรอบเนี้ยขอแบบ epic epic
อนุเคราะห์ให้ทุนการศึกษาอยู่7คน สามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ทุกคน
อย่าว่าผม ไม่รู้
ขณะนี้ต้องเรียนแบบออนไลน์ด้วยโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์
แล้วกบมัน กบมัน
กบหรือเป็ดไม่รู้
ผ่านแอปพลิเคชันไลน์มีครูคอย
ตัวเหี้ยอะไรก่อน
ถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์สื่อสารครูจะทำใบงานแจกแบบฝึกหัดให้ทำที่บ้าน
หมอ ผมหายใจไม่ออกผมอยากได้ออกซิเจนหมอ
สถาบันศึกษาตั้งขึ้นเมื่อปี 2548 มีสมาชิก 112 คน
ไอ้เหี้ยตัวอื่นไม่ได้พี่ไอ้นั่นได้แล้วเนี่ย
งาน หาทุนสนับสนุนการศึกษามาโดยตลอด
อ๋อ ผมขอตัวไปกินข้าวได้ไหม
อย่าเพิ่งนี่จะไปแล้วเหรอ
นักศึกษาทั้ง6 วันนี้มี
เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวรีบกินเดี๋ยวรีบมาเล่นกันไปก่อนไป
การสอนวิชาภาษาไทยใช้สื่อ DLTV